อะไรนะคะ
อันนี้ได้รางวัลชิ้นพิมพ์แล้วใช่ไหมพี่สาว
ใช่ใช่ค่ะได้แล้วนะคะ
โอเคฉะนั้นมีทั้งหมด4ช่องคะแนนนะคุณพี่5 20 15แล้วก็10ช่องแรก5 20 15แล้วก็10ใช่ไหม ช่องแรกเลือกคะแนนช่องไหนดีครับ
ให้เลือกก่อน
ให้เลือกเลย เลือก15
เลือก15นะคะ
โอเค
จริงๆเรามีเส้นกำหนดไว้ใช่ไหมคะ
เลือก15นะพี่นะ ฉะนั้นแปลว่า
โอเค
ช่องต่อไปต้องช่องต่อไปก็คือมากกว่า15ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
หรือว่า 15เหมือนกันก็ได้ค่ะใช่
โอเค หรือว่า15 ก็ได้ โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราฟังเสียงสัญญาณนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ช่องแรกไป 15โอ้โห
เท่าไหร่เท่าไหร่
ง่ายดาย
เก่งนะคะอีกหนึ่งลูกค่ะ
ง่ายดายอ่ะ ง่าย